ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปอัดจระบี เพลากลางกันนะครับวันนี้ แต่อัดไปได้ได้ หลายเพลาแหละ <laughs> ลืมถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ่ายให้ดูตรงนี้ มันต้องมีกระดาษไว้ปูนอนนะฮะ เราก็จะมุด ไอ้ที่เราขึ้นแม่แรง เราต้องขึ้นแม่แรงไว้อันหนึ่งนะเพราะอะไรรู้ไหม นี่ฮะ เพราะเราไว้หมุนล้อ หมุนล้อเพลามันจะได้หมุน อย่างนี้ เพราะหมุนหา ตำแหน่งหัวอัดเห็นไหมฮะ เนี่ยคือตำแหน่งหัวอัด เนี่ยตำแหน่งหัวอัดจะอยู่ตรงนี้นี่ ถ้าเราไม่ขึ้นล้อมันก็จะมันมันมันจะไม่ตรงนะฮะ ประมาณนี้ เนี่ยเราต้องอัดหมดอ่ะมันมีทั้งหมด หนึ่ง หนึ่งข้างหน้านู้น หนึ่ง สองเดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องอัดนะครับสอง สามนะครับเนื้อข้างหลังอีก สี่ห้าตรงกลางเนี่ยตรงกระโปรงสองลูกเนี่ย เดี๋ยวผมต้องมุดเข้าไปอัดตรงนี้อีกเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยกระโปรงสองลูกระหว่างเนี่ยมันจะมีเพลาอีก เราก็ขึ้นไว้อย่างเงี้ยไว้หมุนล้อ หมุนล้อเพื่อจะ ปรับไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยให้มันตรงกับไอ้กระบอกอัด นี่ฮะกระบอกอัดของเรากระบอกอัดจระบี โอเคนะครับ เราอัดแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ให้จระบีมัน เขาเขาเรียกว่าเฟดมาอย่างนี้ ให้จระบีมันทะลักมาอย่างนี้ เราก็อัดหมดนะฮะเนี่ย แต่ตัวเนี้ยจะอัดเยอะมันก็เวลาเราขี่ไปมันจะ วิดขึ้นข้างบนเห็นไหมรอยวิดมัน ที่ลืมไม่ได้คือตัวนี้ ขาเบรก เบรกลมฮะมันเป็นเบรกแห้งนะฮะเราต้องอัดจระบีด้วยตัวเนี้ย อัดแทบจะ แทบจะหมดทุกตัวนะฮะที่มันมีรูอัดจระบีหัวอัดอะ เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมาสับยางหน้าด้วย สับยางแล้วก็เช็คลมพรุ่งนี้ช่างเขามาอยู่ เพราะว่าบริษัทผมจะ ช่างก็จะหยุดวันอาทิตย์ มีช่างประจำจำบริษัทอยู่ นี่ครับงานมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวจะมาดูจะออก เนี่ยมันจะออกมันเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันจะออกตรงนี้ เนี่ย ที่เราขาดไม่ได้คือหัวพวกเนี้ย เราจะขาดไม่ได้เลยต้องทั้งหมดอ่ะสองหัวฝั่งซ้ายขวาหน้าหลังเหมือนกันหมด เราลืมอัดไม่ได้นะฮะ